สวัสดีครับ ทำเป็น EP ที่2ครับผม วันนี้จะมาแนะนำการ ชำ ต้นกระท่อมก้านแดงก็มาแนะนำว่าการชำเป็นยังไงนะครับ EP ที่2ติดตามในไทยออร์แกนิกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเลยมีอุปกรณ์ของผมก็มี มะพร้าวพดมะพร้าวนะครับแช่น้ำ แล้วก็ น้ำยาเร่งราก อะไรก็ได้นะครับแต่ผมเอายี่ห้อนี้ลองใช้ดูนะครับ เพราะผมเคยชำมามันก็เริ่มงอกแล้วนะครับ แล้วก็ <coughs> มีถุงพลาสติกครับ นี่ครับผม ตามนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวตามไปดูเลยครับวิธีการชำ เอานะครับวิธีการ ชำนะครับมาดูกันเลย กระท่อมระนองนี่ มีเยอะนะครับส่วนมากเขาจะไม่ขายกันนะพอรู้ว่ากระท่อมนี่ถูกกฎหมาย ราคามันก็เริ่มมาแล้ว ผมก็เริ่มที่จะขยายพันธุ์มันนะครับ ก็เลยทำคลิปกันขึ้นมา บอกวิธีต่อๆกันไปนะครับ นี่เป็นพันธุ์ก้านแดงแท้นะครับ 100% วิธีง่ายๆนะครับบ้านๆเลย แต้มไปดูแล้วเราถ้าสังเกตมันนะครับผมจะอัปเดต เรื่อยๆ ทำ กระท่อมมันติดง่ายมากนะครับมันไม่ยาก เหมือนต้นอื่นๆนะครับ แล้วก็พันด้วย พลาสติก รัดให้แน่นนะครับ มัดด้วยเชือกฟาง มีจำหน่ายนะครับเพราะมันเพิ่งถูกกฎหมายไป ไม่คิดว่ามันจะเปิดกว้างขนาดนี้นะครับ รัดให้แน่นนะประมาณนี้ ผมทำกันบ้านๆเลยเด็กบ้านๆเลย โอเคครับเท่านี้เสร็จแล้วนะครับแล้วผมจะอัปเดตอีกทีหนึ่งเรื่อยๆนะครับการชำกระท่อมของผม มีอยู่หลายสายพันธุ์นะที่ผมชำทิ้งไว้
เข้าไปที่กะละมังกันนะไปที่กะละมัง
โอเคครับผมเท่านี้นะครับจบคลิปไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับผม